สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวบุญยญพรเสร้ดีนักเรียนชั้นม5ทับ2เลขที่26วันนี้จะไปสัมภาษณ์คุณแม่เรื่องทำไมคนมองตาเราถึงไม่เผานะคะแต่เป็นฟังแทนน้อชมงชวเล่นชูตูนวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่ของเรากันนะคะออก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์เราจะขอแนะนำคุณแม่กันนะคะเน้องชง กูย้ำบุญญาพรเนี jis, ここ ings, ่ยกูลาเตะคำถามให้เตี้ยอุลิจาเป้จอกมงเนื้อตัวเนื้อที่รีฝังนายอกเนื่อที่รีเออ่ชิเผาเนาะเอ่อแม่โอจารีนี่มงตัวเองเลยฮะฟาวเกอร์เลยจีร์เลยขนม้าอย่าเนื้อมั่วเอาไปปัดใจเพราะว่าเนื้อเป็นแบบว่าใหญ่เตียเอ่อเนื้อย่อยใยญ่เตี้ยใยญ่เตียไปจอกมงเนื้อนือวิธีการฝังเนื้อมานในยัง อ๋อใช้ตั้งแต่บางพะบุรุษรอเรานะย่อเจต่อรุ่นต่อรุ่นรอจะยิ่งม่วกันฝังซื้อชิ้นม้วนกันเผาวีเตนท์ม้วไปปัจจัยอีปัจจัยมาย่อให้เตียที่เหลือชิ้เผามาวีให้เตียหรือเชื่อให้เตียย่อเผาเราเจอยู่จีอยู่อยู่ตะการมุนเทียชิหลาอยู่ป้อเทียอยู่เย่อเถ้าอวยอยู่ทัศินแดงเราเทียอปัจจัยมาใช้ไม่ใ้อยู่ด่าลอนเทียชิหลอยู่จอมีหัวเทียอยู่จะอสลูกส้นลาน ที่ยอีปัจจัยมาย่อให้เตียวจ่ายอิเปลี่ยอยู่เอ่อย่อเตียเหล่ามอยู่เหล่าเหล่าร้อยเหล่าชิมม้อยอยู่ฝั่งนายหอเราเหล่าชิมม้อยอยู่เอ่อฝั่งนายเจอยู่ว่าจาการชิลัยราอ้วนอ๋อเราเกิดใหม่เราเตียเราอยู่เราอยู่เฉยนิ่งเรอเราอยู่เราอยู่เจว่า

ยูโจรโลน้เจอยู่ว่าเราอยู่จโว่ามีตุ้มีหนูอที่เน้่ต่อปกานอนนี่ว่าเต้าโจงนายเหะเจเลยที่นิยมฝังซื้อนายเหะเจเลยชินิยมเผาความเชื่อมาเลยเตียอยู่เผามาอยู่ชีอ่าตะกาลองเทียไรอยู่จะมีตุ้มมีหนูอะ chê yu ở chị tao nó tao hào đời nó nhỏ lấy thiết ly phẳng xứ thiết xứ là chị ní dùng thì ở trong do thì có trong một lão lão lố nó chê như mà cái chai này nhỏ thiết cho cái chai hay để nó phẳng nó mà bây giờ ua lò luôn xứ nó nhỏ chê ta tỏ nó kia, bắt uh, chụp kia, mua ờ ở phaу nhá, nén phẳng đơi chớp lo, há nén ờ Haiti nhớ dùng thẻ chơi chớ láy yong, đơi ờ ok, địi khỏi chơi thì ờ là mướt ra yu sừ nà yọt, nếu mướt nhớ khỏi chơi chớp lo Haiti, bé giờ tí nữa mống nó tua, địt là mướt dùng muôn trò địi sừ nhỡ địt, cỡ ờ chớ chơi

จองหนึ่งมัวนอม้วเหาอยู่จิตขับสนอยู่จิตสอนเหยแต่นอนะหยอกเจเลยที่ลีนิยมฝังซื้อมาไปจับมองมาขอเตี๋ยฝังนมาเออเนี่ยนอนเลยยกโอรอสื่อท่อรุ่นต่อรุ่นซื้อชิมมวนกันเผาย่อดเตี๋ยรื่องตื้อม้วนเผาโลนอเจเออเท้าหนึ่งยู่อราหัดเตี๋ยวเจ๋งเหลือชิโนกันน้องรงเต่นอนเทียนอะไรหยอกเจเลยที่ชิเนี่ยยมเผาออเจเลยที่ลีฝังโดยตรงซื้อวิเตียวกันฝังนมาเนี่ยเป็นการสื่อท่อมาจากบางพระพุทธนะหยอก เจเปเทลีนิยมฝั่งซื้อนะยอกเจจีนิยมเผานะยอก